สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาอัดเกมนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมจำลองให้เราเป็น ผมเรียกง่ายๆกันว่าคนบริการในเครื่องบินอะไออะไรนะ ซึ่งก็ผมเล่นเกมนี้มานานแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าผมได้ไลฟ์สดก็อาจจะไลฟ์สดเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้ผมก็เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะครับ ซึ่งผมจะเอาเครื่องนี้ เอาเครื่องนี้ไปนะครับ มาเลยเอาเครื่องนี้ก่อน ซึ่งก็ถ้าจะจ้างก็จ้างนะครับ ของผมมัน ของผมปกติก็บินแต่เครื่อง อันนั้นอะเครื่องล่าสุดผม ซึ่งก็เกมนี้ถือว่าเพิ่มระดับความยากไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ผมก็นึกภาพไม่ออกเลยว่า ว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งก็พอเข้ามาอย่าเพิ่ง เอ เอฟ เค นะครับ ซึ่งเราต้องไปรอ เครื่องแรกๆน่าจะยังไม่มีนะครับ อ้อมีมีหมดด้วยว่ะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะให้อาจจะให้เราเก็บกระดาษหรือเก็บอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งก็ผมคิดว่าเกมนี้ก็เจ๋งนะครับ ซึ่งข้างหลังเราก็ทำซึ่งเราก็ต้องเตรียม ซึ่งถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ มันเป็นเสียงเกมแล้ว
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
ซึ่งเกมนี้ก็ดีนะครับ เท่าที่ผมดูก็ใครจะข้ามก็ข้ามไปเลยนะครับ
Flight attendants, please be seated for takeoff.
ซึ่งก็ผมชอบเกมนี้เพราะว่าเกมนี้มันเจ๋งดีนะครับ ให้เราได้จำลอง ซึ่งก็ถ้าใครเล่นไปเล่นมาอาจจะมียูทูบเบอร์ อาจจะมียูทูบเบอร์มานั่งนะครับ แล้วเราก็จะได้โบนัส และอีกโบนัสหนึ่งก็คือโบนัส โบนัสของตรงความตรงเวลา ถ้าเร็วไปมันก็จะขึ้นว่าตรงเวลาเหมือนเดิม นี่นะครับ ถ้าเขาพูดอยู่บ่อยๆอย่างนี้ก็ อันนี้นะครับ เป็นยูทูบเบอร์
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly.
ถ้า ใคร ซึ่งตรง นี้
Sit back, relax, and enjoy the flight.
ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck. It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes. At this time, please ensure your seatbelt is fastened. Thank you.
ซึ่งก็เดี๋ยวอาจจะมีเครื่องสั่นนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเกมนี้ก็ดีนะครับ ถ้าผมลองเล่นนะ ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะให้ให้น้ำก่อนถึงค่อยให้ขนมนะครับ ซึ่งเกมนี้ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ถ้าเราทำไม่ไหวจริงๆ แล้วก็สามารถจ้าง จ้างคนมาช่วยเราได้นะครับ ซึ่งเราก็มีอยู่สี่หน้าที่ด้วยกันนะครับ ก็คือให้เราอะเสิร์ฟ อันนี้จะเป็นการ เสิร์ฟ
This is your captain from the flight deck.
เสิร์ฟของน้ำ
We have started our initial descent and will be landing soon.
แล้วก็ขนม อันนี้
Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
อันเนี้ย เสิร์ฟเสร็จ อันเนี้ยเก็บ เก็บ อันที่สามเก็บ เก็บขยะนะครับ และอันที่สี่ก็คือเก็บ ไม่เดี๋ยว เช็คผู้โดยสารให้ก่อนเครื่องลง ซึ่งเอาจริงนะครับ เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมไม่อยากไม่ค่อยแบบ ต้องจ้างคนตลอดเพราะว่าไม่จ้างผมก็ทำไม่ไหวนะครับ บางครั้งมันก็งานเยอะจริงๆ
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
ซึ่งก็บางครั้งอาจจะมีสัตว์ของผู้โดยสารหายนะครับ ถ้าใครเล่นเกมนี้บ่อยๆนะครับ จะรู้ว่า ว่าบางครั้งอาจจะมีผู้โดยสารที่ไม่ยอมทำตามนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเครื่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นง่ายๆซึ่งตอน land นะครับ อาจจะเกิด tail strike ได้ tail strike ก็คือทางหลังเครื่องที่ผมนั่งนะครับ อาจจะขูดกับรันเวย์นะครับ ส่วนเรื่องการลงจอดก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าผมเล่นมาหลายรอบแล้ว การที่จะลงแบบนิ่มๆก็น้อยมากๆนะครับซึ่งใครจะกดข้ามก็ข้ามมาเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ข้ามซึ่งก็สมัยนี้สามารถสามารถเลือกลายเครื่องบินได้แล้วนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าดี เนี่ยครับ อันนี้ยูทูบเบอร์โบนัส ซึ่งก็จบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย